เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Ford Fiesta ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ขายกันถูกๆที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถสวยเดิม เครื่องดี เกียร์ดี พร้อมใช้ได้เลย ภายในสะอาดนะครับ ภายนอกก็หล่อๆตามนี้ครับ สเกิร์ตล่างรอบคัน มีสปอยเลอร์หลัง แอร์เย็นเจี๊ยบ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ขายแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดถูกใจกดติดตามไว้ด้วย เบาะพับได้นะครับ เบาะหลังพับได้ ตะเข็บซอกอยู่เหมือนเดิม ภายในเบาะหนัง เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า เบาะสวยทั้งหน้าทั้งหลังครับ สภาพดี ปียังใหม่ อุปกรณ์ชิ้นส่วนก็ยังใหม่ใช้ได้อีกยาว เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หล่อๆครับ รถสวยสไตล์ยุโรป สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ